พอไปใส่แส ใส่ตรงนะ
บ่ใช่ใช่
โอ้ใส่ใส่หม่องเนี้ยนะ
เห็นใครหลังมันนะ
มาพี่ พ่อแตนจ้ะ แตนไร
แต่แต่ว่า งมลงไปเลยนะ
แตนไร เบิ่งไว้ บีม ได้การเลยละวตีเหรียญน้ำ
น้ำดีแล้วน้ำมันแรง
<laughs>
งูหลับมา
ปีนี้บ่มีเต่าเลยเนาะ ตายเบิด
ดับแนวกันละ ถึงย่างแล้ว
โอ้ไห้นี่มีหอดผักเวียน
เอาหนาวบอกเขา
พ่อมองหันตีมองใส่ตรงได้ปลามือเศร้า
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่ง ใส่เกือบบูดไหม โอ้ยจับแถวะ มีลิงนำคือคนเลยเกือบบูดไหม
นี่ โอ้แม่เอาไปไว้บังหันขี้ดินเคี้ยเบิด
ฮะ ใส่ โอ้จับเว้ย <laughs>
เป็น มูล
อืมออกให้ผู้ละครูจ้ะ <laughs>
ต้องเอามาพก ข้างหน้า ปลามันแล่นลงมา มันบ่ตื่น
นี่พอสิไปเอาไส้มาใส่ เดี๋ยวเราไปเบิง เราไปเบิงไส้หม่องหันเฮ็ดแล้วแล้ว
หรือแต่น้ำแห้ง
ไปเบิงพุ่นบีมหม่องอีพอเฮ็ดแล้วพุ่น
สวย
พุ่น
โอ้คุณอ่ะ
เออ ไปยัง
จับเหรอ
จับแล้วเนาะ มันบ่เคยเห็นจักเที่ย <laughs>
อาจจะก็เห็นแต่จำไม่ได้
เคยเห็นมันตั้ง หลายปีแล้ว
จำไม่ได้
นี่นี่เขาใส่ของหยังวะ
กะสิหมู่เก่าล่ะ
เขาเจ้า
บ่ข้าวเหนียว ปีกายอั่นใส่ข้าวเจ้าหลายหลาย บ่อยากอยากข้าวเหนียว <laughs>
เขาเจ้า
ปีกาย ปีกายพี่ชายจูเฮ็ดตั้งแต่ข้าวเจ้า กินบ่เบิดอยากข้าวเหนียว
ของมา
<laughs> มันต้องเฮ็ดทั้งสองอย่างจ้ะ
ไม่น้อยว่าเหรอ
ป๊าดบักขามปีนี้ดกคัก จนว่าบ่มีใบ
เอ้ยเอ้ยต้นยัง
ใส่
คือหลายค่ะ
ต้นหยัง อุ๊ยต้นอีหยังอ่ะ
อ้าว อ้าว
ทำอีหินสิ
ผักหยังพอ
ทำอีหิน
ผักอีหิน บีมเอาไปใส่บ่บอกหอยเฮาบ่
เอามันเป็นผักผักลอยน้ำมากัน
บ่รู้ว่ะ
คันคันใส่ดินใส่ได้
บ่ล่ะต้องไปถามพ่อท่านว่าผักอันนี้คือผักอีหยัง คือจังต้นนั้นนางกวักนี่เนาะ <laughs> นางกวักน้ำติ <laughs> พยายามใส่เบิ่งดู ติดบ่
อ๋อมันหยังมันหุ่น
ติดปลาดุกไงมื้อเช้า
โอ้น้ำไปเขาเก็บ เอาเขาแล้ว บัวหลอดแล้ว
โอ้ยตายตาย <laughs>
โอ้ยน้ำเต็มกระบุ
มันมองข้างนอกมันนอกคิดหนึ่งนี่ คิดไปดูข้างในฮะ
นี่จ้ะ ใส่ใส่
โอ้
นี่ดักใส่
เนี่ยแล้วก็มีเอฟเฟกต์อยู่ตีน
ดักใส่อยู่นี่ ว้ายน้ำเขาเกือบบูด ใส่พอจุกสารเองอันนี้พอกระสานเองจ้ะนี่ ดักปลาไว้ไม่ให้ออกจากสระจ้ะ ออกกระติดใส่ เฮาก็ได้กินจ้ะ <laughs>
ไอ้มวยว่ามันหมู่บ้านเนี่ยเยอะเนี่ยบ่เห็นไหมดิน
ใช่แม่นแม่นต้นอีหยังย้อน ใต้กกขาม
ผักอีหินน่ะ
ผักอีหิน เอาไปทำอะไรเพิ่งเคยเห็น
โอ้ยผักอีหินกับผักกันนี่สินี่หลาก็ก็เกิดธรรมชาติมันนี่ล่ะ
เหรอ เอาให้บักหอยกิน
ตัวนี้เราบอกหอย
กับมองอาศัยปูอาศัยปลาคือกันนั่นล่ะ
พูดจากไข่บักหอย เต็มเอเล่
ไปป่าหมูอยู่นี่
ต้นปลาบอล
อยู่ข้างนอกนี่ตกลงบ่ได้เด้อคนน่ะ
คนจะกินปลาหรือปลาจะกินคน
ปลาจะกินคน
ปลาหลายค่ะจ้ะ
ขาบขาแลนทันเหลียวว่านแต่ละตัวว่ามันแข็งไว้
ปลาลูกบอลที่เขียว
หลายบ่บีมือเนี่ย
จะร้ายแหละ
หลายเหลียวบ่หลายเนี่ยบักสี่สิบห้าสิบเป็นร้อยก็ร้อยละ
บักเรื่องฟ้ามันมันเผาสินะ
โอ้ยบ่เท่าหรอก คุณเดียวกันพุ่นล่ะ อืม สวรรค์มันหลาย
หวานไปอยู่
เขารู้เรื่องกัน
อืม
ไปได้มา
<laughs> มันหาบ่เจอเด่นรถก็อยู่นี่อยู่ว่าติดูนะสะอ่อนโอ้
ก็ตั้งแต่รอบเดียว
ยบักอ้ว
พวกมันไปยืนนำบักบอมบดา
น
ก็ต้อง
ไปไปกินข้าวไปไปกินข้าวหิวข้าวเตี๋ย
ไปไปกิน
ไปขึ้น ขึ้นเถียงนาไปกินข้าวไป ไปกินข้าวเด้อ
ไปไหมไปไหม
โอ้ยยังสะอ่อนอยู่ โอ้
มันเสียงรถไถด้วย
เขาไปแล้ว
นี่รถไถเลย
เขาไปขี่รถไถแล้วไปแม่
เขาคืนรถไถไปแล้ว
ไอ้พาไปถนนได้มือเนี่ย ไอ้แบกเพื่อนน่ะ
แบกไปบักบีไปบักหมูไป
คนไปลกมันอย่างเดียว
อืม <laughs>
โอ้ นี่จะน้ำ
เอาไปเก็บเอาหญ้า ว่าแม่นนั่นแม่ย่นเทิงหัน ฮะ แอะเขากำอีหยังห่างคักปีนี่ จ้าได้ให้เดี๋ยวปีกายได้เบิดสู่ให้อยู่เด้อเขากำ
เนี่ยมันว่าเราว่าตีนละขาวอีดีเหรอ
หืม ไปแบกเอาใส่ โอ้ยพอเราเอาอัดอันนี้ซื่อๆ อัดดากมัน
ไม่ออก
บัดยามเฮายามเฮาเอาดากมันออกสิพอ
อืม ยามคนมันถือเขาเปิดข้างนี้แล้ว
ปาด จิ๋วบ่ได้ยามใส่จนจิ๋วลืมเนาะ <laughs> เพราะว่าปกติปกติก็บ่อยู่บ้าน มันเลยบ่ได้ยามใส่จักเที่ย เก็บเอาหญ้า
หมอมมัน ว่ามันอ่านมันยามพนะ
โอ้ย
โอ้ยตะกี้ใส่ ไว้หวยพุพันตะกี้ ใส่ใส่แห้ง น้ำไหลพ่นยินยิน
ได้ปลาคอบืนติ
อือ ไอ้คิดพยายาม มือเดียวทันแล้วหอบไส้เข้ามา หอดน้ำมันเข้าแรงมาฝน ตกลงมาโอ้ยเขาเจ้าหาบอลแล้วปลา
แต่ว่าตะกี้
เขาเจ้าเอาไส้ไปใส่แท่นไหม
ตะกี้ปลาหลายคักอีหลีเด้
ปลาขาว ไอ้คิดพยายามเทียเดียวทันแล้ว หอบไส้เข้าบ้าน
<laughs>
อย่างนี้เนี่ยน่ะ ปลาบืน
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพาหลามายาม
แม่
ฮะ
คือมันบ่ได้ผิดอีหยังเดะแต่มันผิดหม้องที่น้ำเข้านี่นะ
พิษมังน้ำเขานี่เด้อันนี้หังเขาหลาย
ฮะ
เออ
หังคูใหญ่ นักโอนต้นอยู่นี่
เออแต่อันนี้มันเบา
เออ
หลังนี่แล้วมันถืองวดนั่นเพิ่งไฟไป
มา ฮะ
นี่นี่แล้ว ไอ้หมอมันยำไปไป ถังสีนี่เนาะ
โอ้งวดยุ่นบ่อยู่นะ งวดน้ำมาก มันมีน้ำมากเทียนึงจะจุบ่อยู่
สีสีสีน้ำไหลพบ ลินลินอยู่เนาะน้ำไหลพวกนี้เนาะ
จนได้เอาไปยายกันกินจ้า
พอดีเลย เบิ่งดีๆนะ เบิ่งดีๆนะ
<laughs>
บอกบ่ได้ขึ้นบ่ บ่ได้ขึ้น
เบียม นี่บวก
โอ้
ลงไปนี่ท่วมหัวบักหลาพุ่นเด่น
<laughs> แค่บางนี้ก็เบิ่งนะ
หืม
บางนี้ก็สอบกับพูด บางนี้ก็
ตะเก้าอันเตามันอยู่บวกนี่ตะ
ปื้อ <laughs> ไหลลงไปเอง
จังน้อยกะทำทาเมือนตะ เย้ได้เล่นน้ำแล้ววะติ
อืมบ่หมื่นไปทำทำมันไหลไปอีหลี
<laughs>
แบบไหลแบบแหม เบิ่งอีกรอบนะเบิ่งสับๆ
โอ้ย สัมภามันมาเล่นน้ำตัวนี้
แต่ก็มันจะตีแล้วเนี่ยขาวเลย ตัวตีนขาวเลย เบิ่งเสียมีแต่ขี้ตม
อืม
แค่เป็น เฮ็ดหยังอยู่แต่กล่องเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะ กันปลาไว้บีม กันปลาไว้
นี่แหละถ้ามันยางขึ้นมาคือบ่ได้
ห้า ห้าเที่ยน้ำมาก มื้อแลงไซสิบ่ไปนำน้ำติพ่อ
ได้เลย
ไปดอก
<laughs>
บ่มากดอก
ทำนั้นผัดใส่ไปได้แสดงว่าน้ำท่วมนะเขาแล้วล่ะ
ว่าซั้น
น้ำคอยลงเลย เนี่ยมาหันจับเลย
เอาไหมาใส่ก็ อั่น ได้ปลาเดะบีมแต่กี้ อีพ่อใส่อยู่อั่น แต่กี้มันสิมีกก ไอ้ โอ้ อิหยังเกาะวะ บ่แม่น บ่แม่นกกกอไผ่กอไผ่
ก็ถ้าจะไปรู้สิ เอาไปอยู่น่ะ
เออ มันสิมีกอไผ่ เอาไหไปดักนั่นแหล้ว
ไปต้านหัว
<laughs> ดัก อันนี้ดักเอาปลาใหญ่อุด
อืม
<laughs> ดุดมาและเข่านี่เลย
<laughs> ดักเอาปลาใหญ่อุดบ่ต้องปล่อยยากอยู่นี่
เบิ่งหาเองเนี่ยเอาบ่ได้ลักมันมาเอง
<laughs>
ถ้าเป็นปลาอย่างอุ่นน่ะที่ติดชื่อไว้อยู่
อืม
ปลาดุกตัวนั้นมาแต่ไสบุ
นาเรานั่นแหล้ว
หือ
แต่ที่
นาเราแหล้วมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ พวกจิ๋วเอาไปปล่อยวัดโตเท่าอั่น
จ้าง
กกขาพู้นตั่ว
บอกบอมว่ามัน มีปลาดุกบ่ว่าซั่น
มันมาแต่นาเทิงล่ะจิว่า มันสิแม่นปลาดุกใหญ่บ่พ่อเนาะ
อืมอืม
หัวมันใหญ่ใหญ่แหม ตัวหนึ่งตัวส่ำกกขาแหล้วเอาไปปล่อยวัดป่าบ่กล้ากินเนาะ บัดนั้นน้ำมากเนาะเอาไปปล่อยได้คืนเดียวน้ำมาก
เป็นไง
อืม
เพิ่นเลยได้ เพิ่นเรือนอื่นเพิ่นเลยได้
อ้าว
เออเลยเอาไปขัง
แม่
มันเลยลักหนีอีก
แม่
นะ
ปานว่าเอาไปปล่อยแล้วเอาไปขังแล้วก็เอาปล่อยอีกรอบ
เออ บัดนี้มันเลยไปอยู่ป่ามัน เพิ่นไปลกมัน เพิ่นเลยได้กินซ้ำ <laughs>
สุดท้ายก็บ่รอด
สุดท้ายก็บ่รอดแหล้ว เดี๋ยวแต่เอาไปปล่อยให้ให้มีชีวิตรอด
เดี๋ยวบัดนี้เป็นไง
ตัวใหญ่หลาย
เอ่อหลุดแล้วหลุดแล้วเป็นไงเขาค้างไว้ค้างไว้แล้วออกอีก ออกอีกแล้วไปใส่ชีวิตต่อไปใส่ชีวิตเดี๋ยวแป๊บเดียว
อืม
จะกินละ
ถูกกินแล้ว ถูกลาบแล้ว
ถ้าใส่สอนมันนั่นพอหูสวรนี่ก็มันยังเข้า
แล้วแล้วจ้ะ
แต่เอาโคมโคตรมา
เดี๋ยวค่อยมายามมื้ออื่น
โคมันก็มัน